แทบจะทุกงานที่เราทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานเอกสาร งานตัดต่อวิดีโอ เขียนโค้ด หรืองานวางแผน สิ่งที่ทุกงานต้องการเหมือนกันก็คือ การจดจ่อ ความลื่นไหล ไร้สิ่งรบกวน หรือที่ผมชอบใช้คำว่าความสงบและเรียบง่าย และล่าสุดที่ผมเช็ค screen time ของตัวเอง นั่นคือผมใช้หน้าจอเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ 11 ชั่วโมง ซึ่งแบ่งเป็นการทำงานอยู่ที่ 8-9 ชั่วโมง และการผ่อนคลายอีกประมาณ 4 ชั่วโมง หรือจะเรียกได้ว่าผมเนี่ยยุ่งทั้งวันแต่งานที่ทำเนี่ยเสร็จไม่ตรงเป้าเลย ผมเลยมาคิดกับตัวเองว่าไอ้ MacBook เนี่ยผมใช้มันเพื่อสร้างงาน แต่กลับกลายเป็นว่ามันขโมยเวลาผมไปหมดเลย ทุกคนในนี้ก็น่าจะเจอปัญหาเดียวกับผม เราเสียเวลาไปกับการหาไฟล์ จัดระเบียบ หรือหลุดเข้าไปทำในสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับงาน ซึ่งปัญหานี่แหละที่ทำให้คนส่วนใหญ่ทำงานได้ไม่เต็มที่ ผมเลยมาลองปรับการใช้งานเครื่องแบบไวๆ ในการทำงานเร็วขึ้น และช่วยประหยัดเวลาผมไปได้หลาย ๆ ชั่วโมงต่อวันเลย แต่ก่อนที่จะแก้ปัญหาอะไร เราก็ต้องรู้สาเหตุของปัญหานั้นก่อน อย่างแรกเลย เราต้องมาทำความรู้จักกับศัตรูของเราก่อนครับ นั่นก็คือ shallow work หรือแปลเป็นภาษาไทยได้ว่างานตื้นๆ งานผิวเผิน มันคืองานที่ทำง่ายๆ ใช้สมองน้อย และเราก็แทบจะไม่ได้เรียนรู้อะไรกับมันเลย ยกตัวอย่างเช่น การตอบแชท เคลียร์อีเมล ประชุมที่ไม่ได้ข้อสรุป หรือการย้ายไฟล์ไปมาเคลียร์โฟลเดอร์ ซึ่งงานเหล่านี้มันทำให้เรารู้สึกยุ่ง แต่มันไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นหรือก้าวหน้าขึ้นเลย ซึ่งสิ่งที่เราต้องการจริงๆนั้นก็คือ Deep work มันคือการใช้สมอง 100%จดจ่อไปกับงานที่ยากและซับซ้อนแค่อย่างเดียว ภายใต้สภาวะนี่แหละที่เราจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แก้ปัญหายากๆ และเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ในเวลาที่สั้นที่สุด แต่ปัญหาก็คือ MacBook นั้นถูกสร้างมาเพื่อ Shallow work ครับ ทุกเสียงแจ้งเตือน การเด้งของแอปบน Dock หรือ interface ตอนแกะกล่องใหม่เนี่ย มันถูกออกแบบมาเพื่อทำลายความต่อเนื่องของสมาธิ และดึงคุณออกจากโซนที่คุณกำลังจะสร้างงานดีๆ ซึ่งโลกความจริงนะครับ ไม่มีใครแคร์หรอกว่าคุณจะยุ่งมากแค่ไหน เขาแคร์แค่ว่าคุณจะสร้างผลลัพธ์มาได้มากแค่ไหน คุณจำเป็นต้องอยู่ในโหมด Deep Work เท่านั้นครับ โอเค อย่างแรกเลย เราจะมาจัดการสิ่งที่เราเจอประจำ เจอทุกวัน และเจอบ่อยที่สุด นั่นก็คือเดสก์ท็อปนั่นเอง สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับ นั่นก็คือสภาพแวดล้อมกำหนดสภาวะจิตใจ คุณลองนึกถึงสภาพโต๊ะทำงานในโลกจริง ถ้าบนโต๊ะมีเศษกระดาษกองเต็มไปหมด มีสายไฟรกรุงรัง เครื่องเขียนวางเกะกะ คุณคิดว่าสมองเราจะมีโฟกัสได้แค่ไหน เดสก์ท็อปบน MacBook ก็ไม่ต่างอะไรกับโต๊ะทำงานดิจิตอล ถ้ามันรกสมองเราก็รกครับ โอเคก็ปกติผมจะทำให้ทุกอย่างบนจอผมมาโล่งมาก แต่อันนี้คือผมเอาไฟล์มากองๆรวมกันดู ซึ่งบางคนนะเขาชอบการเข้าถึงไฟล์แล้วก็แอปแบบง่ายๆ เลยจะกองทุกอย่างไว้บนเดสก์ท็อป โอเค และสิ่งที่ผมจะทำก็คือลบทุกอย่างออกให้มันโล่งที่สุด โอเค และสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเข้าไปที่ setting นะครับ desktop and dock เราต้อง on desktop ครับ ก็ติ๊กออกได้เลย ส่วนพวก widget ก็ remove ออกได้เลย การที่เราไม่เห็นแอปหรือ widget อะไรแสดงอยู่บนหน้าจอเลย สมองเราก็จะไม่ไปคิดนอกเหนือจากงานที่เราจะทำไว้ และอย่างที่สองที่เราต้องจัดการนั้นก็คือ dock หรือตัวด้านล่างนี่ วิธีที่จะซ่อนเร็วๆเลยก็คือ command option แล้วก็ D ปุ๊บ มันจะหายไป แต่ผมจะเปิดขึ้นมาก่อน แล้วผมก็จะเคลียร์ทุกอย่างบน dock ให้เหลือแค่ไฟล์งานที่ผมใช้ประจำ โอเค หลังจากผมเคลียร์ทุกอย่างออกจาก Dock แล้วนะครับ ผมก็จะเอาไฟล์ที่ผมเข้าใช้งานประจำอะไว้ข้างล่าง เพื่อที่ผมจะได้เข้าไปหาไฟล์ได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับ เราสามารถดึงไฟล์ที่เราใช้ประจำอะมาไว้ที่ Dock ได้เลยครับ โอเค จากนั้นผมก็จะซ่อน Dock ด้วย command เดิมนะครับ นั่นก็คือ command option D ซึ่งก็หลังจากที่ทุกอย่างโล่งแล้วนะครับ วิธีการที่ผมเข้าแอปเร็วๆนั้นก็ผมก็จะใช้ Spotlight ในการเข้าแอปเร็วๆนะครับ และปุ่ม Command Spotlight เร็วๆนั้นก็คือ Command Space Bar แล้วเราก็พิมพ์ชื่อแอปเราลงไปเลย ประมาณนี้ครับ อย่างที่2ครับนั่นก็คือการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนเป็นสิ่งรบกวนที่ดึงสมาธิเราออกจากงานได้มากที่สุดละ และสิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรทำในเวลาทำงานนั่นก็คือปิดมันทิ้งไปเลยครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าการปิด noti หมดเลยเนี่ยมันจะ extreme เกินไป มันก็มีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่มาแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ดีเลยนะครับนั่นก็คือ Focus Mode Focus Mode เนี่ยเป็นการปิดการแจ้งเตือนที่เป็นระบบมากๆ มันเป็นระบบแรกๆที่ผมใช้ตั้งแต่ผมเริ่มใช้ Product Apple มาเลย คนส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้แค่เปิดปิดเมื่อเวลาจะประชุม เวลานอน แต่จริงๆแล้วระบบเนี่ยมันสามารถทำได้มากกว่านี้มากเลย โอเค อย่างแรกนะครับ เราก็จะไปที่มุมขวาบนของจอ แล้วก็ไปที่โหมดโฟกัส แล้วก็ Focus Setting ครับ โอเค ก็อย่างที่เห็นนะครับ เราสามารถเซต Custom Focus ได้ตามที่เราต้องการ แทบจะได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับ โดยของผมนะครับก็จะมี Doggo ที่ใช้ในเวลาเรียน Sleep ใช้ในเวลานอน แล้วก็ Work เนี่ยที่ได้ไปใช้ในที่ทำงานครับ โอเค ก็ในการสร้างโฟกัสนะครับ เราก็กดที่ Add Focus แล้วเราก็เลือกสิ่งที่เราต้องการ ผมจะกดที่ Custom นะครับ ก็ยกตัวอย่างว่าเราต้องไปทานข้าวกับผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็จะเซตได้ว่า Dinner ครับใน Focus Mode เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะอนุญาตให้ใครติดต่อมาหาเรา โดยที่คนที่เราเลือกเนี่ยสามารถโทรมาหาเรา หรือว่าส่ง message มาให้เราได้ครับ อย่างที่2ก็คือแอปครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะให้แอปไหนส่งข้อความมาหาเรา ตอนที่เราเปิดโหมดโฟกัสนี้อยู่ แล้วเราก็สามารถเซตเวลาได้นะครับ ว่าจะให้มันเปิดปิดตอนกี่โมง วันจันทร์ถึงศุกร์สามารถเลือกปิดเปิดเป็นวันได้เลยครับ ยังไม่พอครับ เราสามารถเลือกสถานที่ได้ โดยอุปกรณ์เราเนี่ยมันจะใช้ GPS ในการจับที่อยู่ของเราครับ เหมือนอย่างของผมเซตไว้ที่ทำงานว่าพอถึงแล้วเนี่ยให้เปิดโหมด Work โอเคเราก็จะมายกตัวอย่างสมมุติว่าเราจะไปพารากอน เราก็สามารถเซตรัศมีของตัว GPS เราได้นะครับ ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลพารากอนประมาณไหนที่จะเปิดโหมดโฟกัสให้เรา เราก็สามารถตั้งได้ว่าถ้าเกิดเราเข้าแอปไหน อย่างเช่นแอปอ่านหนังสือ หรือแอปฟังพอดแคสต์เนี่ยจะไม่ให้มีเสียงรบกวนแจ้งขึ้นมาเลยก็ได้ แต่ว่าผมก็ไม่เคยใช้โหมดนี้เลยครับ แล้วเราก็สามารถฟิลเตอร์บางอย่างจากแอป default ของ Apple ได้เลยครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยใช้เลย <laughs> ผมก็เลยแนะนำไม่ได้เลยครับพวกนี้ แล้วถ้าหากคุณใช้ iPhone หรือ iPad ด้วยแล้วเนี่ย ในโหมดโฟกัสในเนี่ยมันสามารถตั้งให้เปลี่ยน wallpaper หรือว่าให้เปลี่ยนตัว home screen ก็ได้ครับ ก็ยกตัวอย่างที่ผมใช้เปลี่ยนจริงๆ ก็คือในโหมดการทำงานนะครับ ผมจะเปลี่ยนหน้าจอให้มืดลง เปลี่ยนสีไอคอน แล้วก็เปิดหน้าให้มีจำนวนน้อยที่สุด โดยที่มีแอปที่ผมใช้ประจำอยู่ในนั้น ก็ถ้าหากผมเปิดเป็นโหมด Work คุณสังเกตว่าหน้าจอผมจะเปลี่ยนเป็นสีดำ แล้วจากที่ผมมีหลายๆหน้าผมก็เหลือแค่ 2 หน้า แล้วก็เป็นหน้าที่ผมมีแอปที่ผมใช้ประจำอยู่ในนี้ ก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่ามันดีมากๆเลยนะครับ เพราะการที่ wallpaper หรือแอปไอคอนเนี่ยเป็นสีดำ monotone เนี่ย มันจะทำให้เราไม่อยากมองหน้าจอมากนัก ซึ่งก็เป็นความต้องการของผมเวลาผมอยู่ในเวลางาน ที่ผมอยากจะโฟกัสกับงานผมให้เต็มที่ และนี่เป็นสิ่งที่ผมได้จัดการหลังจากใช้ MacBook ทำงานมาระยะเวลาหนึ่ง ถ้าใครมี trick แนะนำเพิ่มเติมที่ช่วยให้ทำงานใน MacBook ได้ง่ายขึ้นเนี่ย ก็สามารถแนะนำมาในคอมเมนต์ได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน สุดท้ายนี้การจัดการและปรับแต่งเครื่องคอมสำหรับผมกับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างฟินนะ มันทำให้คอมเครื่องเนี่ยแสดงถึงตัวตนของเรา และทำให้เราทำงานค่อนข้างเร็ว และเข้ามือของเราได้มากที่สุด แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันคือ shallow work ซึ่งมันทำให้คุณยุ่ง และทำให้คุณคิดว่าคุณกำลัง productive แต่จริงๆแล้วมันกลับดึงเวลาที่คุณควรจะได้ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานของคุณไป และเอาเวลาไปใช้ทำ deep work จริงๆด้วยนะครับ